สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาแต่งหน้าสาวที่มีฝ้ากันบ้างนะคะ มีฝ้าแต่งหน้าอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ นางแบบขา เกรงไหมนี้ ไม่ต้องเกรงอ่ะนางแบบเกรงอีบอบแล้วเยี่ยวอีเล็ดแล้วนะคะ อาจารย์ขา แต่งหน้าอย่างไร นอกจากนางแบบแล้วนะคะ เรามีบรรดาญาติโยมมาชมเยอะมากเลยนะคะ จะเป็นบรรดาญาตินางแบบนะคะ เอาบกไม้บกมือหน่อยค่ะ เอามากันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะเนี่ย นี่คือญาติของนางแบบค่ะ นางแบบขาปิดไม่ยากใช้ตัวนี้เลย ครีมคอนซีลเลอร์เนี่ยตัวเนี้ยนะคะ เป็นควักครีมนี่เลยนะ นี่นี่แควกขึ้นมานี่เลย อืม
Okay.
ถึงก็ตบพะนี่ตบเออเนี่ยอันนี้ มันก็ปิดเลย เนี่ยมันก็ปิดอ้ายไปเลย ไม่ใช่ยาก ตบไปเลย แต่ว่าลงอย่าให้หน้าเกินค่ะอ่ะเดี๋ยวคุณอาแลในในจก เรียมไหม เห็นไหมเห็นไหมให้เลย
ว่านแล้ว
ผ่านเลยเอาสู้ฮูเลยที่อย่าสู้เลย
อืม
นางแบบ happy เลยค่ะ
หยดแล้วแต่หยดแล้ว
นางแบบนางแบบ happy มากเลยนะคะ หลังจากปิดฝ้าได้นี่ใจชื้นขึ้นมาเลยนะคะเออ ซึ่งทีนี้คิ้ว สักมาเข้มไปอีกหนึ่งนะคิ้วสักมาเข้มไปหน่อยเอาเดี๋ยวปิดคิ้ว เห็นไหมมันก็จะจ้างพนีถ้าคิ้วเข้มมันแหละน่ากลัวไง คือคิ้วเข้มพนีเต้นไปเก็บคาเช่ได้ นะคะคิ้วเข้มพนีหรือว่าใครติดหนี้ได้พนีเต้นไปเก็บเขาได้ แต่วันจะดูไม่หวานเออเนี่ย จุดไหนที่ว่าฟ้าไม่น่าลงให้บ้างเออ จุดไหนที่ว่าฟ้าไม่น่าลงบางบ้างนะคะ
Okay.
จุดไหนที่ว่าฟ้าหน้าก็ลงตามหน้าตามฟ้าเลย อืม อ่ะเดี๋ยวมาใกล้กล้องนิดนึงค่ะคุณอาขา เอาจมูกค่ะจมูก แล้วก็กดลงไปแบบนี้ อืม นะเห็นไหมเป็นคนใหม่ไปเลยอะ เนี่ยซึ่งคุณอาแต่งหน้านอนเลยโอ้ย จริงๆแต่งหน้านอนเลย หันไปหาสามีสามีก็คือ happy ทั้งคืน อ่าลงให้ดูซีกเดียวก่อน เก่งมากค่ะ เดี๋ยวอ่าแหละนะ ปลานี้ลงบางๆอืมถ้าบ้างก็จะพันนี เราเลือกลงตามต้องการได้
Okay.
สมุดถ้าอาไปเดินลาดนัด นะคะอากาศร้อนๆงานแต่งงานกลางเต็นท์หน้างานกลางเต็นท์ลงบางๆนะคะงานกลางคืนงานแต่งงานจัดในห้องแอร์ลงให้เม็ดพันนี้เลยเออเนี่ยร้อนๆลงบางๆเดี๋ยวมันตีลอยอากาศเย็นๆลงให้หน้าได้นะคะอยู่ห้องแอร์ลงให้หน้าได้ หรือว่านอนโตแอร์ลงให้หน้ามันนี้ได้
ยังไม่นอนเลย
โอ้ เนี่ย เรียบหายไปเลยค่ะเป็นคนใหม่เลยค่ะ สวยเลยมั่นใจแล้วค่ะ <laughs> นี่ฟองน้ำนี่ให้นางแบบไปด้วยนะคะซักกับสบู่ก้อนถูตัวนะคะมันก็จะขาวจั๊วะเหมือนใหม่ สมุดทวันลืมหรือว่าสู้นะคะสกอตไบรท์ใช้แทนได้
Okay.
สกอตไบรท์พังพรางนะ <laughs> หลังจากลงรองพื้นปิดรอยกระรอยดำแล้วนะคะปิดรอยฝ้าค่ะเราก็ลงแป้งฝุ่นนะคะ Loose Powder รับตาเลยค่ะ แป้งฝุ่นต้องลงให้ทั่วถึงนะคะเป็นการดูดซับความมันอากาศเมืองไทยร้อนนะคะต้องลงแป้งฝุ่นให้ เยอะพอสมควรเลย ต้นต้องกดพันนี้นะต้นอย่าไปทู่นะให้กด ถ้าว่าทู่ รองพื้นที่ลงเรเดียวมันจะลุดมันจะลุดเออให้กดพันนี้กดกดกดแน่น ปกตินางแบบจะลงแป้งแล้วมันออกเขียวๆนะคะแล้วนางแบบเป็นโรคหอบหืดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นหอบบ่อยไหมเดือนหนึ่งเป็นบ่อยเป็นเป็นทุกเดือนไหมหอบนี้
ปีนเป็นครั้ง
อ๋อก็ไม่บ่อยเกินเนาะนี่ลำบากนะเราลงรองพื้นผิดเบอร์หน้าเขียวแล้วเวลาเป็นหอบเนี่ยหมอวินิจฉัยไม่ถูกไงหมองงไม่รู้หน้าเขียวเพราะหอบหรือว่าหน้าเขียวเพราะว่าแป้งผิดเบอร์กันแน่นะคะ <laughs> ความจริงคือความจริงคือแป้งผิดเบอร์นะคะ
อาจารย์ทาตานางแบบแบบ Halo Eyes แบบนี้ง่ายที่สุดค่ะ คือทาเป็นรูปโค้งครึ่งวงกลม โดยเลือกใช้สีน้ำตาลอมแดงนะคะ เป็นโทนที่ธรรมชาติดูหวานค่ะ ใช้สีน้ำตาลอ่อนเกลี่ยให้สีอายแชโดว์กระจายตัวกลมกลืนขึ้นไป เรียกว่าการ blending ค่ะ ลงขอบตาล่างด้วยสีน้ำตาลเข้ม เกลี่ยจากหางตาเข้ามาเพียงครึ่งตาค่ะ การกรีดอายไลเนอร์นางแบบท่านที่ตาบวม หรือหนังตาตก ควรจะใช้นิ้วดึงหนังตาให้เปิดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วพยายามระบายให้ชิดโคนขนตาให้ดำที่สุดค่ะ ตำแหน่งนี้เรียกว่า inliner ถ้าปล่อยให้มีช่องว่างสีขาว ตาจะดูปลิ้นค่ะ ก่อนทาอายแชโดว์อย่าลืมรองแป้งฝุ่นใต้ตาเพื่อป้องกันไม่ให้อายแชโดว์ที่ร่วงนั้นเกาะติดหนังใต้ตาค่ะ
Okay.
ดัดขนตา ปัดมัสคาร่า และติดขนตาปลอมค่ะ ทรงคิ้วที่สวยต้องวัดอย่างไรคะนักเรียน อาจารย์สอนไปเยอะมากแล้วนะคะ ตั้งแต่หัวคิ้วต้องวัดอย่างไร จุดโก่งต้องวัดอย่างไร หางคิ้วยาวเท่าไหร่ ตอบได้ไหมคะ พิมพ์ตอบมาให้อาจารย์ชื่นใจหน่อยสิคะ
นางแบบอมยิ้มแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มจะเห็นความสวยเปล่งประกายขึ้นมาแล้ว อาจารย์เป็นห่วงมากเลยนะคะ กลัวจะได้ผัวใหม่นะคะ <laughs> กลัวจะได้ผัวใหม่นะคะ ส่วนสามีคุณอาก็ดีใจตอนนี้ยืนยิ้มอยู่เหมือนกันนะคะ ได้ภรรยาใหม่ในร่างเดิม เสร็จคิ้วตาแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะมาทำ shading ค่ะ แก้ไขรูปหน้า ตัดกราม ตัดเหนียง
Shading ของอาจารย์เนื้อแน่นมาก ใช้จนก้นโผล่ก็ไม่แตกนะคะ ต้องมีแล้วนะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ปรับให้หน้าเล็กเรียวค่ะ แรงเงาปีกจมูกให้เรียวเล็ก ด้วย shading ก้นโผล่ของอาจารย์นะคะ <laughs> ของเขาดี ดีจริงค่ะ ไม่แตกเลยนะคะ ใช้ได้นานมากคุ้มมากๆเลย ต้องมีแล้วนะคะ
แล้วค่ะเริ่มสวยแล้วนะคะเสริมดั้งให้หน่อยนะคะ ดังตัวนี้อยู่ปี๊ดหนึ่งเรกอนความหน้านอนนะคะ <laughs> สมัยก่อนนางแบบความหน้านอนบ่อยมากเกินไป ปัดแก้มค่ะแล้วก็ทาปากจบท้ายแล้ว ทำแบบเปิดตาหน่อยนะคะเอาอมยิ้มเลยค่ะอู้แมวเก๋สู้ขอบปากนะคะส่วนบริเวณมุมปากมุมปากจะลงสี น้ำตาลน้ำตาลนะคะเพื่อเป็นการไล่ให้ปากดูมีมิติ และจบท้ายด้วยสเปรย์ออร่าไบรท์ค่ะฉีดเพิ่มความเปล่งประกาย